Channel A ของ Power นะครับ อ่า Channel B ครับผม Channel ที่สอง สวัสดีครับ เอ เอ็น Studio ครับผม Channel ของคนรักเครื่องเสียงบ้านๆเครื่องเสียงรากหญ้านะครับผมอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็แนะนำสินค้าอุปกรณ์เครื่องเสียง ราคาประหยัดเหมือนเดิมครับผม อ่าก็มี power amp มือสองสภาพสวยๆเข้ามาใหม่หนึ่งแท่นนะครับ และก็สต็อกล็อตใหม่ของ Preamp คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียงนะครับผม อ่าเผื่อมีที่พี่นะท่านใดที่กำลังมองหาเอาไปใช้งานนะครับอ่าเดี๋ยวผมพาไปดู power amp ครับผม power amp เป็นของ ORIS นะครับผม ORIS นะครับ ORIS สามพัน พี เอ นะครับสภาพตามนี้เลยนะครับ สภาพด้านหน้าเครื่องนะครับ นี่ไฟวิ่งสวยๆนะครับ power amp สอง channel นะครับ ใช้งานปกตินะครับนั่นนะ เดี๋ยวเปิด ดูด้านในนะครับ สภาพด้านในเครื่องนะครับผมประมาณนี้ นี่สวยๆเลยนะครับ power amp หม้อแปลงนะครับผม นี่ประมาณนี้นะครับผม เดิมๆครับยังไม่ผ่านการซ่อมนะครับผมใช้งานปกติ สวยๆนะครับ อ่ะตัวนี้เปิดราคาให้ถูกๆไปเลยนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหาเอาไปใช้งานนะครับขับมอนิเตอร์นี่เสียงใสๆเลยครับผม กลางแหลมนี่โอเคใช้ได้เลย อ่าสภาพด้านหลังเครื่องนะครับพัดลมระบายความร้อนนะครับ สัญญาณ Input จะมีให้เลือกใช้ถึงสามแบบเลยนะครับผม เอ็กซ์ แอล อาร์ Jack Phone อาร์ ซี เอ นะครับ ส่วนไปที่ลำโพงก็จะมีสายสัญญาณและก็ Speakon นะครับ ตัวนี้ก็จะเลือกโหมดนะครับผม Mono Bridge Stereo นี่เลยประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับสำหรับราคานะครับผมสำหรับ power แท่นนี้นะครับก็เปิดราคาไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม สองพันห้าร้อย นะครับผมราคานี้ถือว่าคุ้มมากนะครับเดี๋ยวลอง test คู่กับ Preamp คาราโอเกะแยก sub ตัวนี้นะฮะสินค้าใหม่มือหนึ่งนะครับผมราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาท รวมส่งเก็บเงินปลายทางได้นะครับสำหรับปีครับราคา หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับ Power Amp มือสองสภาพสวยนะครับผมตัวนี้เปิดราคาไว้ที่ สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวลอง test ดู Power นะครับผม ให้กับพี่นะนะครับว่าใช้งานปกติไหมนะครับตัวนี้ผม test กับตัว Preamp คาราโอเกะแยก sub แต่งเสียงของ เอ็ม บี เอ นะครับ นี่ก็จะต่อเฉพาะเสียงกลางแหลมนะครับจะไม่แยก sub นะครับผม สอง channel เลยนะครับเดี๋ยวลอง test กันดูครับผม Channel A ของ Power นะครับ อ่า Channel B ครับผม Channel ที่สอง อ่ะโอเคครับผมใช้งานปกติครับเสียงดีมากครับผมรุ่นนี้นะครับเป็น power amp มือสองที่ยังสภาพยังสวยนะครับผมไม่มีเสียงกี่เสียงฮัมนะครับผมตัวอ่ะสภาพพร้อมใช้งานเลยครับผมอ่ะเสียงดีๆนะครับราคา power amp นะครับผม สองพันห้าร้อย บาทนะครับอ่า pre หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับราคา pre amp ยังคงราคาเดิมนะครับ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมมีสต็อกสินค้านะครับพร้อมจัดส่งส่งฟรีเก็บเงินปลายทางนะครับ อ่ะ เอ เอ็น Studio เอ เอ็น Sound ระบบเครื่องเสียงบ้านๆราคารากหญ้านะครับศูนย์ หก ห้า สาม สาม หก สี่ สอง หก เก้า นะครับสำหรับสำหรับคลิปนี้ขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ